โอเคครับวันนี้ก็จะมารีวิว Sonic สีดำแดงนะครับ ของน้องนุนะครับ น้องนุ ห้วยหินลาดนะครับ ก็เรามาไล่อะไรกันเลย เริ่มแรกชุดหน้า เป็นปั๊มเบรกเมมโบครับปั๊มล่างยึดด้วยน็อตทอง แล้วก็ กระบอกโช้คจะเป็น 7 speed นะครับ สีส้มเงิน ด้านล่างเป็นสีดำเนาะ 7 speed แกนล้อเป็นน็อตทอง น็อต JD น็อตยึด จานดิสนะครับจะเป็นสีทอง หมุดก็จะเป็นหมุดแดงเนาะจานเบรก หมุดแดงสลับกับน้ำเงิน ทรงคล้ายๆเบมโบ ดุมกึ่ง สีเงิน แล้วก็ยึดบังโคลน STK ชุดบนกันบ้างนะครับชุดบนก็ มีแกนโช้ค ไดสี เป็นสีคล้ายๆไทเท แล้วก็สีทองเนาะ โอเค กระจกเป็นสีฟ้านะครับ กระจกทรง อะไรเนี่ยทรง สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ปั๊มเบมโบ น้ำมันเบรกเป็นสีส้ม นี่เป็นสีด้านนะครับ น็อตปิดหัวโช้คสีทอง โอเค ส่วนเครื่องนี่ก็ไปไล่น็อตทองมานะครับ นี่ อุดไฟวิน อุดมาร์กนะครับโอเค น็อตทองยึดสเตอร์ แกนล้อ น็อต JD เหมือนกัน อันนี้ก็จะติดนิดนึงนะครับปั๊มหลัง ก็ไปปาดหลบเอา โช้คหลังเป็นโช้คคอมบิท แล้วก็ท่อผ่า Sonic ทรงเดิม ของ e-sport แล้วก็ ปั๊มหลังเบมโบ ยึดด้วยน็อตทอง โอเคนะครับ ส่วนชุดเกียร์ยงเป็นของ โบชิ โอเคมาให้น้องสตาร์ทให้ฟังเลยนะครับ เป็น ลูก Cb นะครับ เอาใจเย็น <laughs> นูใจเย็น เบิ้ลเลย เอารอบสูงสุดครั้งหนึ่ง โอเค นี่ครับเจ้าของรถ โอเคนะครับ โซนิกสีแดงดำ โอเค ดับเลยก็ได้ ครับ เสียงประมาณนี้นะครับ ลูก Cb นะครับ โอ้เลยจุดหนึ่งนี่ไม่บอก กาดหม้อน้ำเนาะ โอเค โอเคครับ จบการรีวิวแค่นี้นะครับ